โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับส้ม Love Story and Tarot นะคะ วันนี้มาใน Energy ของ Love Soul Connection เนาะสำหรับ Love Soul Connection น่ะลิ้นพันละหนึ่งยังไม่เริ่มเลยสำหรับ Love Soul Connection นะคะส้มจะมาในทุกๆเดือนนะคะ จะเป็นพลังงานเกี่ยวกับ Soulmate Twin Flame เป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขั้นระดับจิตวิญญาณนะคะ อาจจะเป็นการพูดคุยกันแบบล่องลอยนิดนึงเหนือความเป็นจริงนิดนึงนะคะสำหรับใครที่มีความเชื่อนะคะ ก็ฟังหูไว้หูอย่างที่บอกสำหรับใครที่ไม่มีความเชื่อก็ ผ่านไปได้เลยนะคะ ไปดูแบบ energy ปกติทั่วไปนะสถานการณ์ทั่วไปก็ได้นะคะ ทุกๆสัปดาห์เนาะแต่ว่าอันนี้เป็น Love Soul Connection อย่างที่บอกคนที่มีความเชื่อทางด้าน นั่นแหละ Soulmate Twin Flame คู่กรรมใดๆก็แล้วแต่นะคะ ก็ เดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ ไปฟังกันค่ะ โอเคนะคะ ส้มมีการจัดไพ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างที่บอกเป็นพลังงานโดยทั่วไปนะคะ อาจจะตรงกับใครหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้พิจารณาเอากันเองเนาะ <laughs> พลังงานตรงนี้ค่ะมี you deserve love แล้วก็ trust นะคะ อย่างที่บอกว่า สำหรับใครก็แล้วแต่เนาะมันจะค่อนข้างพูดกันแบบล่องลอยนิดนึงอย่างที่บอก สำหรับใครก็แล้วแต่ที่ขาดการศรัทธานะคะขาดการเชื่อมั่นในตัวเองว่าเฮ้ย จริงๆเราก็รอมานานแล้วนะจริงๆแล้วเราก็แบบว่าโสดมานานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่จริงๆแล้วเราทำเรา take action เรา ทำในสิ่งที่คิดว่าถูกต้องมานานแล้วนะคะแต่ทำไมยังไม่มีอะไรดีขึ้นหรือยังไม่มีอะไรที่ เขาเรียกอะไรง่ายๆก็คือมันไม่มีอะไรดีๆตอบแทนเลยอะไรเงี้ยนะคะ แต่ไพ่อยากบอกให้คุณรู้ไว้ว่า you are lovable นะคะคุณควรค่าแก่ความรักเสมอนะคะ อย่างที่บอกว่า ไม่ใช่ว่า ต้องจะบอกว่าคนที่ทำดีเพื่อแล้วหวังผลตอบแทนเสมอไปแต่สำหรับบางคนอย่างที่บอกว่ามันลงมือทำนานแล้วนะคะ แต่ว่า <laughs> มันก็ยังแบบว่าทำไมยังเหมือนเดิม หรือว่าเราทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่าเกิดการลังเลและเกิดการไม่เชื่อและศรัทธาในตัวเอง หรือไม่เชื่อและศรัทธาในกฎ ต่างๆของโลกใบนี้ก็ตามนะคะ ที่บอกว่าเอ้ยทำดีแล้วได้ดี มีอยู่จริงหรอทำไมเราไม่เคยเห็นสักทีนะเนี่ยเป็นแบบนี้มานานแล้วนะบางคนเป็น อยู่ในภาวะเขาเรียกอะไรนะ ภาวะซึมเศร้าแล้วก็การ ฟันฝ่าอุปสรรค มานานนับเป็นปีแล้วนะคะ ตรงนี้มี5ถ้วยค่ะมากับ เจ็ดไม้นะคะ ทั้งความเศร้านะคะ ทั้ง เขาเรียกอะไร ทั้งเหตุการณ์ที่ ไม่น่ารื่นรมแล้วก็ทั้งอุปสรรคการงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทั้งถ้าเป็นเรื่องของความรักก็โดนเทโดนทิ้งรอแล้วรอเล่า รอ เท่าไหร่ก็แบบ ไม่เคยเห็นเธอติดต่อสื่อสารมาอะไรสักทีหรือรอแล้วก็ไม่เห็นกลับมานะคะ หรืออย่างที่บอกว่า บางคนมีบททดสอบเนาะหลายๆอย่างแบบเฮ้ยเราทำยิ่งทำทำไมมันยิ่งแย่ลงอะไรเงี้ยเหนื่อย ไปก็ไม่เห็นมีอะไร ย้อนกลับมาดีๆเลยอะไรเงี้ยอย่างที่บอกหลายคนอยู่ใน energy แบบนี้นะคะ แต่ต่อมานะทุกคน The Hangman มากับ Judgment ยังไงเอ่ยช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวนะคะช่วงเวลาแห่ง เขาเรียกอะไรการตัดสินนะคะกำลังใกล้เข้ามาคือไม่อยากจะพูดคำว่าพิพากษาเพราะว่ามันดูแรง นะอยากจะพูดว่าช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวในสิ่งที่หว่าน กฎของโลกใบนี้ยังมีอยู่นะคะกฎของการกระทำนั้นยุติธรรมเสมออย่างที่บอกหรือใครทำอะไรไว้ย่อมได้เก็บเกี่ยวสิ่งนั้นแน่นอนค่ะอาจจะมาช้าหน่อยในบางคนหรือบางคนอาจจะมาเร็วคือช่วงจังหวะเวลาของคนเรามันไม่เหมือนกันอย่างที่บอกเนาะ เพราะฉะนั้นอดทนอีกนิดนึงนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะได้รับเนาะอย่าไปคาดหวังอย่าไปยึดติดกับมันนะคะทำปัจจุบันให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับตัวเองนะคะ อย่างที่บอกสำหรับใครบางคนที่ผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้วนะคะยังคงเหลือศรัทธาและยังคงศรัทธาอยู่หรือมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณกลับมาศรัทธาได้อีกครั้งหนึ่งกลับมามีไฟเติมไฟให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่งอะไรก็แล้วแต่ในแต่ละคนแตกต่างกันไปอย่างที่บอกคุณเกิดการตระหนักรู้เกิดการตัดสินใจเกิดการ โอเคแน่วแน่แล้วว่าเฮ้ย การตัดสินใดๆก็แล้วแต่หรือการ เขาเรียกอะไรอะ หรือสิ่งตอบแทนหรือข่าวดีหรืออะไรก็ตามอะมันย่อมมีความยุติธรรมสิ ถูกไหมเราทำอะไรไว้เรารู้ด้วยภายในของตัวเองว่าเราทำอะไรไว้ทำยังไงไว้อย่างไหนไว้กับใครบ้าง นะคะตระหนักตรงนี้ให้ดีเนาะว่า เฮ้ย เราทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วหรือเปล่า แต่ไม่อยากให้ไปกดดันตัวเองนะคะว่าต้องทำดีทำดีก็คือใช้ชีวิตของเราไปแค่ไม่เบียดเบียนใครไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่ทำร้ายคนอื่นมันก็แบบเฮ้ยโอเคมากแล้วนะคะสำหรับการ เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเนาะ ต่อไปครับAce of Pentacles มากับ นะคะมากับ The High Priestess เนาะ ใดๆก็แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่ที่เคยทำให้เราลังเลใจเกิดความลังเลเกิดความไม่แน่ใจอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ กระบวนการทุกอย่างทรายสัญญาณอะไรต่างๆนะคะจะเข้ามาทำให้เราเกิดการตัดสินใจเกิดการเฮ้ยคิดวิเคราะห์ใดๆก็แล้วแต่ คุณจะ ไปถูกทาง คุณจะได้รับ ทรายได้รับสัญญาณนะคะได้รับสารใดๆก็แล้วแต่แตกต่างกันไปสำหรับแต่ละคนเนาะคุณจะได้รับสิ่งนั้นแล้วทำให้คุณเกิดการตระหนักรู้แล้วก็ไปได้ถูกทางแบบทางนี้แหละคนนี้แหละใช่คนนี้แหละยังคงเป็น This could be the one สำหรับคุณ This could be the one ยังขึ้นอยู่นะคะจริงๆสมอัดคลิปนี้ต่อกันเป็น2คลิปเนาะ This could be the one ขึ้น2คลิปต่อกันนะคะก็สำหรับใครที่ รู้สึกว่าโอเคมันตรงกับเราอาจจะกลับไปดูEP ของ Love Situation ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะ ได้อาจจะมีบางอย่างที่แบบเอ้ยเกี่ยวข้องกับเราอะไรประมาณนี้ นั่นแหละ ทุกคนจำถึงแม้จะช้าในบางคนนะคะ แต่ทุกอย่างมันจะเขาเรียกว่าจะ force จะแบบ บีบบังคับให้คุณตบคุณให้เข้าที่เข้าทางในทางที่ถูกในคนที่ใช่เสมอนะคะ ถ้าคนนั้นเป็นคนที่ใช่นะ <laughs> ในเวลาที่ใช่ค่ะ อาจจะช้าหน่อยนะคะ ในบางคนแต่สิ่งที่คู่ควรแล้วก็สิ่งที่มีคุณค่าคือยังรอคุณแน่นอน ไม่ไปไหนนะคะ อะไรที่เป็นของเรายังคงเป็นของเรานะคะ ทุกคน ไพ่ใต้สำรับของ EP นี้นะคะ คือ 9 เหรียญแน่นอนอะไรที่รอคุณอยู่สำหรับการพัฒนาตัวเองนะคะ ทุกคน คุณจะก้าวผ่านทุกอย่างไปได้ในช่วงเวลานี้นะคะ ไม่ต้องห่วงบททดสอบใดๆถึงมันจะโหดร้ายแต่ จักรวาลไม่เคยใจร้ายกับเรานะคะเขารู้ว่าบททดสอบแบบไหนที่เราคู่ควรและเราจะทำได้นะคะ ทุกคนไม่ต้องห่วงเลย คุณทำได้แน่นอนแค่อย่ายอมแพ้แล้วก็อย่าหมดศรัทธาในตัวเองนะคะ หมดศรัทธาอะไรก็ได้แต่อย่าหมดศรัทธาในตัวเองอย่างที่บอกนะคะทุกคนคุณจะกลับมาเป็นตัวของตัวเองนะคะ จะกลับมาเป็นคุณในเวอร์ชันที่ดีขึ้นแน่นอน เป็นเวอร์ชันที่สดสวยและรวยมากด้วยนะคะ การเงินบางคนอาจจะดีขึ้นเลยนะคะ อาจจะได้ผลตอบแทนจากการที่ทำงานหนักมาโดยตลอดนะคะ ใครบางคนที่เคยอยาก move on นะคะ จากคนเก่าๆที่เคยทำร้ายจิตใจเราให้อยู่ใน energy ของ5ถ้วยซึมเศร้าเงาหงอยมานานนะคะ คุณจะก้าวออกมาอยู่ใน energy ของตัวเองอาจจะ move on ได้หรืออาจจะแบบเฮ้ยยอมรับแล้วก็อยู่กับความเป็นจริงอยู่กับความรู้สึกนั้นได้นะคะ คุณจะรู้สึกแบบเป็นอิสระมากขึ้น แล้วก็รู้สึกมีความสุข freedom มากขึ้นในชีวิตของคุณนะคะส้มเลยถามให้ว่าเฮ้ยมีอะไรที่รออยู่หรือเปล่า ยังไงเอ่ยแท้ดัน <laughs> 10ถ้วยมาแบบนี้นะคะ และใดๆคือมากับอะไรเอ่ย wedding ยังไงความเป็นครอบครัว การแต่งงานนะคะ คู่ครอง ใครที่กังวลใจว่าชาตินี้ก็คือยังไงเอ่ย ชาตินี้คงไม่มีคู่ครองแล้วนะคะสำหรับใครที่มีความเชื่อเรื่อง Twin Flame Soulmate ขึ้น คือใดๆคือเข้ามาเพื่อ โอเค ยังไงคือเข้ามาเพื่อพัฒนาทั้งตัวเขาและตัวคุณให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ พัฒนาทั้งจิตวิญญาณทั้งจิตใจความคิดร่างกายทุกอย่างนะคะ เพื่อพัฒนาให้ดีขึ้นไม่ได้ให้เรายึดติดว่า เอ้ย เราต้องอยู่ด้วยกันนะ เราต้องเป็นแต่งงานอยู่กินกันเป็นคู่ครองกันอะไรแบบนั้นนะคะสำหรับใครที่ผ่านช่วงเวลาที่ ยึดติดมาได้จะเข้าใจในสิ่งที่ส้มพูดเนาะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ความรักการเป็นความรู้สึกเหมือนเป็นบ้านหรืออะไรก็ตามยังอยู่ตรงนั้น attraction ขึ้นค่ะ ยังคงดึงดูดคุณ และก็ยังทำให้คุณรู้สึกว่า เอ้ย เรายังรู้สึกกับคนคนนี้มากอยู่อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าในอดีตจะผ่านอะไรกันมา ก็แล้วแต่ มันถึงการ บางคนถึงการเริ่มต้นใหม่จริงๆก็ release นะคะ ปล่อยวางในอดีตที่เคยผ่านมาอะไรแบบนั้น นะคะ อย่างที่บอกว่า Queen of Cups นะคะ และ Justice ปิดท้ายของคลิปนี้สำหรับไพ่ทาโร่นะคะ อย่างที่บอกเป็นช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยว เป็นช่วงเวลาแห่ง ผลพลอยจากการที่เราทำในช่วงเวลา1ปีที่อาจจะเป็น1ปีที่ผ่านมา หรืออาจจะช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมานะคะ ที่ เฮ้ยเราทำอะไร เรา take action อะไรไว้นะคะ คนที่รอคอยในการที่จะมีคู่ครอง หรือว่าในการที่จะเจอคนที่สามารถ พัฒนาความสัมพันธ์ไปอยู่ใน long term relationship ได้ หรืออยู่ใน คนที่จะพัฒนาในการ ไปถึงขั้นแต่งงานนะคะ อยู่กินกันเป็นครอบครัวได้ ใครที่รอนะคะ ก็ <laughs> แต่ไม่อยากให้คาดหวังเนาะ สำหรับบางคนก็คือ อย่างที่บอกอาจจะตรงกับใครหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ 111 นะ ขึ้นละนะ ตอนที่ส้มอ่านอยู่ตอนนี้นะคะ confirm ว่าการกระทำนั้นยุติธรรมเสมอนะคะ สำหรับใครที่พยายามมานาน อย่างที่บอก สำหรับใครที่พยายามทำให้เขารู้ทำให้เขาเห็นนะคะ เขาจะเห็นแน่ แล้วเขาจะแบบรู้แน่ว่าคุณเป็นใคร สำหรับ Twin Flame Soulmate ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เขาจะตื่นรู้ ในเส้นทางนี้แน่นอน บางคนอาจจะ ตื่นแล้ว อาจจะในฝั่งของ masculine หรือ feminine ก็แล้วแต่นะคะ แต่ในความรู้สึกส้ม ฝั่ง masculine จะรู้สึกว่าจะ ตรงกับ energy ของการตื่นรู้มากกว่านะคะ ในช่วงนี้นะคะ ตื่นรู้ในการ take action ในการแสดงความรักที่แบบเฮ้ยเก็บงำแล้วก็แบบ เงียบมานานอะไรแบบนั้นนะคะ <sighs> อ้อลืม <laughs> The World นะคะไพ่ใต้สำรับของคลิปนี้ The World ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะเป็นไปตามที่คุณ เคยร้องขอเคยอธิษฐานหรือการ manifest ใดๆก็แล้วแต่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจริงได้นะคะ คนคนนั้นอาจจะอยู่อย่างที่บอกเป็นความรักหรือเป็นสายสัมพันธ์ของ การที่เขาเรียกอะไร มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอาจเป็นต่างชาติต่างภาษาหรืออาจจะเจอกันทาง แชทออนไลน์โลกออนไลน์ก็ได้แต่อย่างที่บอกว่าไม่มีใครไว้ใจได้เสมอไปนะคะ ก็พิจารณากันดูเอาว่าเฮ้ยใครคือคนที่ใช่ เชื่อในสัญชาตญาณเชื่อในเขาเรียกอะไร เชื่อในความรู้สึกของเราว่าคนนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณรู้อย่างที่บอกว่า The High Priestess มีอยู่ใน energy นี้ คุณรู้นะคะ คุณยังรู้ทุกอย่าง แค่บางครั้งเราอาจจะแบบ เฮ้ย ไม่อยากยอมรับความจริง แต่ภายในแต่ละคนอะส้มรู้ว่า ทุกคนรู้อย่างรู้ในชีวิตของตัวเองแล้วก็ความรู้สึก ต่อเขาอะไรประมาณเนี้ยว่าเฮ้ยตอนเนี้ยมันเป็นยังไง เราสามารถทำอะไรได้บ้าง เวนี้ถูกแล้วไหมคนคนนี้ใช่แล้วหรือเปล่า คุณรู้ค่ะ แค่ต้องแบบ ตระหนักนิดนึงแล้วก็อยู่นิ่งๆเงียบๆทบทวนกับตัวเองนิดนึง นะคะ Energy ก็จะประมาณนี้เนาะแต่สำหรับใครบางคนที่ยังกำลัง ยังเผชิญอยู่กับ5ถ้วย7ไม้อยู่นะคะ ความซึมเศร้าอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่บททดสอบใดๆก็แล้วแต่คุณจะสามารถผ่านไปได้ นะคะ อย่างที่บอก อย่าเพิ่งหมดศรัทธาตัวเองแล้วก็ จริงๆแล้วช่วงนี้ส้มจับ energy ได้ประมาณว่าสำหรับคนที่หมดศรัทธาเนาะอาจจะหัน หลัง กลับหรือเดินออกไปจากเส้นทางนี้เลยนะคะ แล้วไปใช้ชีวิตปกติใช้ชีวิตแบบ เขาเรียกอะไรอะ อยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อย่างที่บอกว่า อย่ากดดันในการทำความดีนะคะ อย่ากดดันในการที่จะบอกตัวเองว่าเฮ้ยเราต้องทำความดีทำความดี แต่แค่ใช้ชีวิต ในแต่ละวันนะคะ ให้มัน แบบเขาเรียกอะไรอะ แค่ใช้ชีวิตอะค่ะ แค่ไม่ต้องแบบ เบียดเบียนใคร ไม่ต้องเบียดเบียนตัวเอง ไม่ต้องทำร้ายใครอะไรเงี้ย เราก็ถือว่าเฮ้ยเราเป็นคนดีคนหนึ่งแล้วนะอะไรเงี้ยนะคะ Judgment มากับ Justice นิดนึงค่ะ สุดท้าย Judgment มากับ Justice อย่างที่บอก การตัดสิน การพิพากษาย่อมยุติธรรมเสมอสำหรับโลกใบนี้ต่อให้มันจะโหดร้ายแค่ไหนก็ตาม ที่มันโหดร้ายอาจจะ เพราะการกระทำของเราบางอย่าง จริงๆแล้วทุกคนรู้นะคะว่าตัวเองทำอะไรมาบ้าง อย่างที่บอก การปล่อยวางที่ดีที่สุดค่ะคือการยอมรับนะคะ ในความผิดพลาดนั้นโอบกอดตัวเองด้วย ความรักความเมตตาให้อภัยตัวเองให้อภัยคนอื่นนะคะ แต่ไม่อ่อนแอเนาะ แต่ละคน อยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ก็คือเก่งแล้วนะคะ ดราม่าทำไมเอ่ย <laughs> โอเคนะคะ Energy สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ส้มเหมือนเดิมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP ต่อไปของ Love Soul Connection นะคะ บ๊ายบาย.